เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสสองดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสาม วิบากในภูมิสาม กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระ สามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมเป็นปรามาสะและสัมปยุตด้วยปรามาสะ จะกล่าวว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ไม่ได้ ว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ไม่ได้ ปรามาสะโคจฉกะ จบ